80% ของคนที่ติดโควิดขาดวิตามินดี แล้ววิตามินดีมีโอกาสทำให้คนที่ติดโควิดรอดได้มากถึง 60% หลังจากที่โควิดแพร่ระบาดในปี 2019 เนี่ยนะคะ ก็มีงานวิจัยตีพิมพ์ออกมามากมายเลย วันนี้ยาดาจะนำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับคนที่ติดโควิดแล้วมีระดับวิตามินดีในเลือดต่ำมาฝากทุกคนค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้เขาทำการศึกษาจากฐานข้อมูลจากสมาชิก 4.6 ล้านคนเลยนะคะ เขาค้นพบว่าคนที่ไปตรวจโควิดแล้วได้ positive ก็คือติดใช่ไหมคะ มีระดับวิตามินดีในเลือดต่ำ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คนที่มีวิตามินดีในเลือดต่ำเนี่ย ถ้าหากว่าติดโควิดเนี่ย มีความจำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมากกว่าคนที่มีระดับวิตามินดีในเลือดสูงกว่าถึง 6 เท่า และมีโอกาสที่จะเสียชีวิตมากกว่าเกือบ 15 เท่า แล้ว 90% ของวิตามินดีมาจากแสงแดดค่ะ คือบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะคะทุกคน แต่รู้ไหมว่าคนไทยเนี่ยก็ยังขาดวิตามินดีนะ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่อยู่ในเมืองนะคะ จริงๆแล้วเรามีแสง UVB มากพอตลอดทั้งปี แต่เราก็ยังขาดวิตามินดีกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิตามินดีเนี่ยจะช่วยให้เรารอดพ้นจากโควิดได้อย่างไรใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเชื้อไวรัสมันลงมาในร่างกายของเราแล้วเนี่ยภูมิต้านทานของเราเนี่ยตอบสนองอย่างไรใช่ไหมคะ ภูมิต้านทานด่านแรกที่เข้าไปต่อสู้กับไวรัสเนี่ยเรียกว่าแก๊ง innate immunity อาจจะเป็นพวกตัวกินค่ะ เช่น macrophage หรือว่า neutrophil พอไวรัสมันลงมาปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะเข้าไปกิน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 เพื่อกำจัดไวรัสใช่ไหมคะ แล้วไวรัสบางทีมันก็เข้าไปในปอดของเราเนาะ ปล่อยรหัสพันธุกรรมเข้าไป แล้วก็ให้ปอดของเราอะค่ะผลิตไวรัสตัวนี้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นอะไรพวกนี้เซลล์ที่ติดเชื้อค่ะก็จะหลั่งสารอินเตอร์เฟอรอนออกมา เพื่อไปบอกเซลล์ข้างๆว่าเฮ้ยฉันติดเชื้อแล้วนะเตรียมพร้อมที่จะรับมือเร็วเตรียมพร้อมต่อสู้เร็วอะไรพวกนี้ทีนี้ไอเซลล์ข้างๆก็จะเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ผลิตอาวุธออกมาเพื่อฟันรหัสพันธุกรรมของไวรัสทิ้งไม่ให้ไวรัสเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาแบ่งตัวสร้างลูกสร้างหลานในเซลล์ของตัวเองได้ในกลไกการต่อสู้กันต่างๆตรงนี้นะคะทุกคนจะทำให้เกิดภาวะการอักเสบทีนี้ธรรมชาติของการอักเสบเนี่ยมันก็คือปวดบวมแดงร้อนเสียหน้าที่ใช่ไหมคะในจังหวะนี้ทุกคนจะมีอาการไข้ขึ้นแต่ทุกคนรู้ไหมว่าอาการไข้ขึ้นเนี่ยจะทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยตอบสนองได้ไวยิ่งขึ้นนะคะพอเราไข้ขึ้นนะคะเซลล์ของเราเนี่ยจะหลั่ง heat shock protein ออกมาซึ่ง heat shock protein อ่ะมันจะไปให้ภูมิต้านทานหรือว่าเม็ดเลือดขาวตัวอื่นๆนะมายังพื้นที่บริเวณที่ติดเชื้อได้ไวขึ้นอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะจะทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยหลั่งสารอินเตอร์เฟอรอนมากขึ้นกว่าเดิมถึง 10 เท่าไอสารอินเตอร์เฟอรอนอย่างที่ยาดาบอกไปอะค่ะเป็นสารที่แบบเอาไปบอกเซลล์ข้างๆว่าเฮ้ยเตรียมพร้อมรับมือจะสู้กับไวรัสนะฉันติดเชื้อแล้วเซลล์นั้นจะได้มีวิธีป้องกันตัวเองหรือเอาไปสั่งภูมิต้านทานแก๊งอื่นๆให้เข้ามาทำงานมารุมกินโต๊ะกินไวรัสบริเวณนี้มากขึ้นนะคะดังนั้นอาการไข้ขึ้นเนี่ยเป็นอาการที่บอกให้เรารู้ว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยกำลังทำงานเพิ่มมากขึ้นเพื่อต่อสู้กับไวรัสการไข้ขึ้นจึงเป็นเรื่องธรรมชาติของคนที่กำลังติดไวรัสนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไข้ของเราขึ้นสูงมากเกินไปประมาณ 41 องศาเนี่ยมันอาจจะทำให้อวัยวะภายในเสียหายนะคะยาดาก็มีวิธีลดไข้ให้กับทุกคนค่ะก็คือให้ทุกคนนะไปเอาเจลเย็นนะคะมาประคบบริเวณต่อมน้ำเหลืองก็คือข้างคออย่างนี้นะ เนี่ยตรงบริเวณรักแร้สองข้างแล้วก็บริเวณขาหนีบสองข้างนะคะอันนี้ก็จะช่วยลดไข้ได้จากภายนอกนะคะส่วนใครเนี่ยที่อยากจะกินยาแล้วแบบอยากจะกินเป็นยาสมุนไพรเนี่ยก็แนะนำเป็นสมุนไพรที่มีรสขมในความรู้ของแพทย์แผนไทยนะคะช่วยในการลดความร้อนในร่างกายลงนะคะทีนี้ในจังหวะที่ภูมิต้านทานของเราอะค่ะกำลังต่อสู้กับไวรัสอยู่กำลังกิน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 ไวรัสอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะวิตามินดีเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทตรงนี้เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยทำงานเป็นฮอร์โมนวิตามินดีคือฮอร์โมนนะคะทุกคนแล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือภูมิต้านทานของเราอะมีตัวรับสัญญาณวิตามินดีอยู่นะวิตามินดีก็จะเข้ามาในเซลล์เม็ดเลือดขาวเลยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผลิตหอกผลิตดาบเอาไปสู้กับไวรัสเร็วมันจะกระตุ้นให้เกิดการผลิตหอกหรือว่าดาบที่เรียกว่า beta defensin แล้วก็ cathelicidin ไอตัวนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนกับอาวุธที่ติดตัวภูมิต้านทานของทุกคนนะ
โดยมันจะเจาะเปลือกของไวรัสแยกโปรตีนของไวรัสออกมาทำให้ไวรัสเนี่ยมันหมดสภาพไปเลยค่ะ
ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่ามันมีผลกับเชื้อโคโรนาไวรัสตัวล่าสุด SARS-CoV-2 ด้วยนะคะและกลไกนี้ยังไปเรียกพรรคพวกเม็ดเลือดขาวตัวอื่นมาเพิ่มขึ้นอีกให้ภูมิต้านทานมาต่อสู้บริเวณนี้อีกทำให้เราจะสามารถสู้กับไวรัสได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยดังนั้นการไปรับวิตามินดีจากแสงแดดเนี่ยจะทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยสู้กับไวรัสได้เก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ เฟสแรกของการต่อสู้กับไวรัสเนี่ยจึงเป็นเฟสที่ภูมิต้านทานของเราเนี่ยปะทะกับไวรัสโดยตรงใช่ไหมคะแต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันมีเฟสที่2ด้วยเฟสที่2เนี่ยจะเป็นเฟสที่ภูมิต้านทานอีกแก๊งหนึ่งออกมาทำงานแก๊งนี้เรียกว่าแก๊ง adaptive immunity ทำไมภูมิต้านทานระลอกที่2มันออกมาทำงานได้เป็นเพราะว่าไอ้ภูมิต้านทานระลอกแรกอะค่ะไอ้ด่านแรกที่มันทำงานอะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะเป็นเหมือนกับตัวเก็บเหมือนกับเก็บซากศพอะไรพวกนี้ค่ะเป็นคล้ายๆนักสืบอะเขาเรียกว่า dendritic cell ไอ้ dendritic cell อะมันจะเก็บซากไวรัสอันนั้นไปนำเสนอให้กับขุนพลซึ่งพอมันเก็บซากของไวรัสไปนำเสนอให้กับขุนพลแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ขุนพลตัวนี้ก็จะทำงานไอ้เจ้าขุนพลตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คือ T cell ค่ะพอ T cell ได้รับซากศพมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่าโอ้ยไวรัสมันลงมาบุกร่างกายเราแล้วทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยมันก็จะสร้างตัวเองเพิ่มขึ้นมาค่ะแบ่งตัวเพิ่มแบ่งตัวเพิ่มอะไรเงี้ยทีนี้ไอ้เจ้า T cell เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่จะไปสั่งให้เซลล์ปอดที่ติดเชื้อเนี่ยฆ่าตัวตาย
การสั่งให้เซลล์ฆ่าตัวตายอะค่ะไอ้เจ้าขุนพลตัวนี้ชื่อเต็มของมันคือ cytotoxic T cell มันจะผลิตหอกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า perforin ออกมา
มันจะเข้าไปเจาะให้เซลล์เป็นรูค่ะจากนั้นมันจะส่งใบสั่งฆ่าตัวตายที่เรียกว่า granzyme ออกมาทำให้เซลล์ปอดของเราอ่ะจำเป็นที่จะต้องตายเพราะถ้าเกิดว่าเองไม่ฆ่าตัวตายเองก็จะสร้างลูกหลานไวรัสไปเรื่อยๆดังนั้นภูมิต้านทานด่านนี้จำเป็นจะต้องสั่งให้เซลล์ตัวนี้ที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยฆ่าตัวตายจะได้ไม่ต้องแพร่เชื้อไปมากกว่านี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าปอดเราตายมากขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนคิดดูนะว่าปอดมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะมันจะทำให้อากาศหรือออกซิเจนเข้าไปในร่างกายได้น้อยลงเพราะว่าเรามีเซลล์ปอดในการแลกเปลี่ยนตรงนี้ น้อยลง ภาวะที่เม็ดเลือดขาวพยายามจะต่อสู้พยายามจะสั่งให้เซลล์ติดเชื้อฆ่าตัวตายเนี่ยค่ะ มันจะเกิดภาวะที่เรียกกันว่า cytokine
Storm
คือไซโตไคน์มันเป็นสารอย่างหนึ่งอะที่เม็ดเลือดขาวเอาไว้ใช้โทรศัพท์คุยกันอะเหมือนแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ติดเชื้อแล้วส่งพรรคพวกมาเพิ่มหน่อยอะไรพวกนี้ทีนี้มันจะทำให้เม็ดเลือดขาวหลาย ๆ ตัวภูมิต้านทานหลาย ๆ ตัวเนี่ยลงมารุมกินโต๊ะกันบริเวณนี้ มันเลยกลายเป็นภาวะที่เรียกกันว่าพายุไซโตไคน์ซึ่งภาวะตรงนี้นะคะ อาจจะทำให้ทุกคนมีอาการแบบว่าไอจามเจ็บคอหายใจลำบากไอเป็นเลือดคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย ปวดหัวสับสนจมูกไม่ได้กลิ่น ความสามารถในการรับรสแย่ลง ใจสั่นแน่นหน้าอก ตับอักเสบปัสสาวะออกน้อยมีเลือดปนในปัสสาวะ แต่ถ้าเกิดว่ามันหนักยิ่งกว่านั้นนะคะ อาจจะทำให้ไตวายเฉียบพลัน กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แล้วก็อาจจะทำให้หลอดเลือดอุดตัน เพราะว่าตับของเราเนี้ยจะผลิตโปรตีนที่เรียกว่า C-reactive protein แล้วก็เฟอริตินออกมา หรือแม้กระทั่งทางเดินหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน ซึ่งปรากฏการณ์ cytokine
Storm
ที่มันต่อสู้กันยืดเยื้อตรงนี้จะเริ่มต้นประมาณ 7-10 วัน แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ กระบวนการนี้สามารถถูกยับยั้งได้ด้วยการที่เราไปรับวิตามินดีจากแสงแดดค่ะ เพราะระดับวิตามินดีที่เพิ่มมากขึ้นสัมพันธ์กับการตายจากโควิดที่ลดน้อยลง อย่าลืมนะคะว่ามันช่วยให้คนที่ติดโควิดมีโอกาสรอดตายได้มากถึง 60% วิตามินดีเนี่ยจะเปิดระบบภูมิต้านทานอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเป็นคนละลักษณะกับการที่สั่งให้เซลล์ปอดเนี่ยไปฆ่าตัวตาย เพราะว่าไอตัวที่มันทำหน้าที่บอกให้เซลล์ปอดฆ่าตัวตายเนี่ยไอเจ้าขุนพลตัวนี้จะถูกยับยั้งการทำงาน และมันจะไปเปิดระบบภูมิต้านทานของขุนพลอีกลักษณะหนึ่งเรียกว่า TH2 ทีเนี้ย TH2 เนี่ยสามารถปราบไวรัสได้เหมือนกันค่ะแต่มันจะทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่ามันจะไปสั่งลูกน้องมันลูกน้องมันเนี่ยเรียกว่า B cell มันจะบอกลูกน้องมันเลยเฮ้ยลูกน้องไปกำจัดไวรัสแปลงร่างนะลูกน้องก็จะแปลงร่างจาก B เซลล์กลายเป็นพลาสมาเซลล์แล้วจะผลิตกระสุนออกมาเพื่อไปยิงไวรัสคือไวรัสเนี่ยเวลาที่มันโดนกระสุนยิงอะค่ะมันจะทำอะไรไม่ได้มันจะเป็นง่อยมันจะไม่สามารถมากินปอดเราได้แล้วพอมันเป็นง่อยเนี่ยไอ้ภูมิต้านทานแก๊งกินเนี่ยจะเข้ามากินไวรัสทำให้สามารถกำจัดไวรัสได้แต่ว่าไม่ทำให้เซลล์ปอดของเราเนี่ยฆ่าตัวตายมากเกินไปกลไกการที่เราเปลี่ยนระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยให้กลายเป็นระบบที่ปลอดภัยมากกว่านี้คือการที่เราได้รับวิตามินดีจากการตากแดดค่ะดังนั้นเพื่อให้เรารอดจากโควิดนะคะเราต้องมีระดับวิตามินดีในเลือดที่สูงมากพอคำแนะนำในการตากแดดทั่วไปก็คือตั้งแต่ 7-30 นาทีขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ละติจูดที่เท่าไรสีผิวเป็นอย่างไรมันเป็นฤดูอะไรแดดร้อนมากแค่ไหนใช่ไหมคะแต่ทีนี้คำแนะนำอีกอันนึงเนี่ยคือเขาให้ตากแดดตั้งแต่
10 โมงถึงบ่าย 3
5 นาทีถึง 30 นาที หรือคำแนะนำอีกที่หนึ่งนะคะที่ยาดาไปนำมาฝากทุกคนเนี่ยก็คือว่าทุกคนดูตรงนี้นะคะตารางอันนี้อันดับแรกเลยนะให้ดูพิกัดของเราก่อนว่าเราอยู่ละติจูดที่เท่าไหร่อย่างบ้านเราเนี่ยคือละติจูดที่ 13 ถึง 15 ค่ะก็จะอยู่แถวนี้นะและทีนี้ทุกคนก็ดูนะว่าเดือนนี้เป็นเดือนอะไรตอนนี้ก็จะเป็นช่วงสงกรานต์เนาะมันจะตกสีเข้มก็คือให้คนผิวขาวตากแดด10 นาทีคนผิวดำเนี่ยตากแดดประมาณ45 นาทีแต่ถ้าเกิดว่าเดือนไหนไปตกสีส้มนะคะก็คือให้คนขาวตากแดด20 นาทีคนผิวดำเนี่ยตากแดด60 นาที สำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยู่ในบ้านเมืองที่ไม่ค่อยเจอแดดนะ คนที่แบบอยู่ละติจูดที่ 35 ขึ้นไปอะค่ะแสงแดดน้อยใช่ไหมคะก็สามารถที่จะกินวิตามินดีได้นะคะทุกคน ทีเนี้ยคนที่เป็นโควิดเนี่ยเขาแนะนำให้กินวิตามินดีเนี่ยในช่วง 2-3 อาทิตย์แรกเนี่ย
คือกินวันละ 10,000 international unit ต่อจากนั้นเนี่ยก็ให้กินวันละ 5,000 international unit นะ
แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีแดดนะคะ ให้เอาตัวเองออกไปตากแดดนะคะ ทุกคนเรารับพลังจากธรรมชาติเนาะอย่ากินยามากเกินไปนะคะ มันเปลืองตับกับไตของเรานะ แต่ถ้าใครกลัวการตากแดดนะคะ กลัวแบบว่า UVA ทำให้แก่ UVB ทำให้ผิวไหม้ทำให้เป็นมะเร็งอะไรพวกนี้ยาดาจะบอกว่าเราไม่ได้ตากแดดกันทั้งวันทั้งคืนนะคะ ทุกคนเราตากแดดกันแค่วันละประมาณ 5-30 นาทีเท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ และเป็นคนที่ชอบกินอาหารพืชผักผลไม้เนี่ยเราก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีนมากพอค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าเบต้าแคโรทีนอันเนี้ยมันจะป้องกันไม่ให้เวลาโดนแดดแล้วเซลล์ของเรากลายพันธุ์ไปเป็นมะเร็งผิวหนังที่เรียกว่าเมลาโนมาค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แล้วมีการกินพืชผักผลไม้ที่มีสีเหลือง สีส้ม สีแดงเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นแครอทฟักทองมันหวานแคนตาลูปมะม่วงมะละกอมะเขือเทศพวกนี้เราก็จะปกป้องผิวเราได้จากการเป็นมะเร็งผิวหนังค่ะ และถ้าใครตากแดดแล้วดำเนี่ยแสดงว่าสุขภาพผิวยังดีอยู่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราตากแดดอะทุกคนมันจะมีเซลล์เม็ดสีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโนไซต์อะมันจะปล่อยสีผิวที่ชื่อว่าเมลานินออกมาเป็นเหมือนตัวกางร่มให้กับเซลล์อะค่ะมันจะทำให้เซลล์บางพื้นที่เนี่ยไม่ต้องรับแดดมากเกินไป ดังนั้นการผิวดำเนี่ยจึงเป็นเรื่องธรรมชาติของการตากแดดนะคะ แสดงว่ามันปกป้องผิวของเราอยู่ค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่อยากฝากให้เพื่อนๆเอาไว้ดูแลตัวเองในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็คือว่าการดูแลลำไส้ของเราให้ดี เพราะว่าภูมิคุ้มกันกว่า 70% ของเราอยู่ในลำไส้ ทุกๆวันเนี่ยมันจะผลิตกระสุนขึ้นไปดักไวรัสนะคะไอ้กระสุนตัวนี้อย่าลืมนะ ถ้ามันไปดักจับไวรัสแล้วเนี่ยไวรัสจะลงมากินปอดของเราไม่ได้นะคะ แล้วแบคทีเรียตัวดีในลำไส้เนี่ยเขาชอบกินอาหารพืชผักผลไม้นะ ถ้าเกิดว่าทานเนื้อสัตว์เนี่ยจะไปลดแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะคะ ก็อย่าลืมกินอาหารที่มีเส้นใยไฟเบอร์กันให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสายขนมหวาน ชอบขนมหวานชอบชานมไข่มุก มีน้ำตาลผสมในขนมอะไรพวกนี้ช่วงนี้ก็ลดไปก่อนนะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยอ่อนแอลงนะคะ สามารถทำให้ภูมิต้านทานเราเป็นง่อยได้ 4-5 ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมีโครงสร้างหน้าตาคล้ายกับวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำงานของภูมิต้านทานในร่างกาย ถ้าสมมุติว่าเรากินน้ำตาลเข้าไป น้ำตาลเนี่ยหน้าตามันคล้ายกับวิตามินซีค่ะภูมิต้านทานของเราจะเข้าใจผิดไปรับน้ำตาลเข้ามาแทนทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี้ยอ่อนแอลงทันทีที่เรากินน้ำตาลเข้าไปค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรู้เอาไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า สถิติในบ้านเรามีคนรอดมากกว่ามีคนตายนะคะยาดาทำคลิปนี้มาเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีวิชาออกไปดูแลตัวเอง พาตัวเองออกไปตากแดด ให้ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้น ให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น ปรับนาฬิกาชีวิตของเราให้เป็นปกติ ก็หวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ พวกเราจะผ่านมันไปได้ด้วยกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่กดไลค์เนี่ยจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปนี้กันมากขึ้น หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเหลือคนได้มากขึ้นด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ